สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คิดถึงนะ วันนี้วันหยุดฟ้า มาเดินช้อปปิ้ง พอดีว่าผัวรักผัวหลงนะคะ รู้ว่าเมียจะมาช้อปปิ้ง ปล้นได้ ปล้นมาได้สองร้อย เอ่อ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้มานั่งพักเหนื่อยกินซูชินี่ดูฟ้าได้อะไรมามั่ง กระเป๋านักเรียนใหม่นะคะ เอ่อ ยี่ห้อ Roots ตัวนี้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ดังนะคะ R O O T S นะคะ สามีฟ้าชอบยี่ห้อนี้มาก กระเป๋านักเรียนนะคะ ก็ไม่เยอะมากอะ เกือบเกือบร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ชอบใช้ของก๊อปนะคะ เพราะว่า <laughs> มันระคายเคืองผิวคังคกนะคะ คังคกจะไม่ใช่ของก๊อปนะคะ อันนี้เป็นของไมอาเป็น เป็นวันเกิดนางก็เป็น ยี่ห้อ เอ่อ Roots เหมือนกันนะคะ Roots เหมือนกัน เพราะว่าเป็น เป็น เอ่อ แบรนด์ แบรนด์ที่มัน มันมีมานานแล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ดังเนี่ยสามีชอบมาก แต่ว่า ก็ฟ้าก็คิดว่าวัยรุ่นก็น่าจะโอเค เพราะว่านางชอบดู ชอบมาถือกระเป๋าสะพายฟ้าไง ก็เอาใบเนี้ยไปให้นางนะคะ แล้วก็ยี่ห้อดีนะ ไม่ก๊อปนะคะ ไม่ก๊อปของแท้ค่ะ ไม่ก๊อปนะคะ <laughs> เป็นวันเกิดเพราะว่ากินได้วันเกิดไปแล้วปีนี้นะคะ กินได้รองเท้า อ่า ไนกี้นะคะ ดูซิว่าฟ้าได้อะไรมั่ง อายแชโดว์นะคะ อายแชโดว์ ขวดน้ำ แล้วก็ อ๋อ วิตามินซีนะคะ วิตามินซี ตัวฟ้า ฟ้าใช้อะไรก็ได้ เพราะว่าหน้าดีอยู่แล้วนะคะ วิตามินซีตัวนี้ก็ประมาณ เออ สิบกว่าเหรียญ ไม่แพงนะคะ ยี่ห้อนี้ เอ่อ จูชินะคะ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ฟ้าชอบมาก เพราะว่าชอบใช้น้ำหอมอะ น้ำหอมของ เอ่อ จูชิเนี่ย เขาจะเป็นหวานหวานกลิ่นวานิลานะ แล้วฟ้าก็ชอบ แบรนด์นี้นะคะ แล้วก็ซื้อเข็มขัดมาเอาไว้ใส่ทำงาน เพราะว่ากางเกงชอบหลุดหลวมนะคะ กางเกงชอบหลุด หลุดตูด ก็เลยต้อง ซื้อเข็มขัดมา ตอนนี้เดี๋ยวดูใบเสร็จสิ ใบเสร็จเท่าไหร่ละ ปล้นผัวมาได้สองร้อยใช่ไหมคะ เกินแล้วนะคะ เกินละ เพราะว่าค่าซูชิเนี่ยประมาณ ยี่สิบกว่าเหรียญ แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จที่ฟ้าไปซื้อของมาทั้งหมดนะคะ วันนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สายตา หนึ่งร้อยเก้า สิบสี่ ดอลลาร์นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์ เห็นไหม อาจจะเป็นกล้องหน้ากลับกันหน่อยนะคะ เห็นไหม อืม เดี๋ยวฟ้าจะไปช้อปปิ้งต่อ วันนี้ก็เบาๆนะคะ หมดไปประมาณ สองร้อยกว่าเหรียญที่ขอผัวมาก็คือเกินแล้วนะคะ เกินแล้ว ธรรมดาแหละนะคะ เกิดมาผัวรักผัวหลงอะไรอย่างเงี้ย วาสนาดี ขนาดทำงานนะ ทำงานมีงานเป็นของตัวเอง มีเงินเดือนเป็นของตัวเอง แต่ก็ คือผู้หญิงอะ เมียคิดว่าทุกคนน่าจะเป็นเหมือนฟ้านะ คือนิดก็ยังดีหน่อยก็ยังดีขอให้ได้ตอดนะคะ พอดีไปตอดแล้วได้มาสองร้อยวิดีใจนะคะ รีบมา เห็นไหมกระเป๋าใบใหม่ ก็ยี่ห้อดีแบรนด์ดีนะคะ ไม่ต้องใช้ของก๊อปปี้ เพราะอีคกเนี่ยไม่ชอบก๊อปปี้นะคะ ไม่ชอบแบบไปละเมิดลิขสิทธิ์ใคร แล้วก็มันจะระคายผิวของคางคกกันนะคะ ก็ วันนี้หมดไปสองร้อยกว่า แต่ยังยังไม่จบนะ แต่คงไม่ได้ทำคลิปแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะไปซื้อของต่อ เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะไม่ดีเนาะ พอดีว่าฟ้ามานั่งกินซูชิเนี่ยก็เลยมาทำคลิปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้วันหยุดก็ออกมาช้อปปิ้งนะคะ ไม่ต้องอิจฉากูเยอะนะคะ เพราะชีวิตกูเนี่ยสบายดีนะคะ สบายดีกว่าพวกมึงเยอะเลยนะ ไม่ต้องมา แข่งแย่งชิงดีกับใคร เพราะว่าผัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ งานก็ดีเงินก็ดีนะคะ แถมเวลามีเวลาว่างออกมาช้อปปิ้งปล้นผัวผัวก็ให้นะคะ ผัวไม่เคยบ่นสักคำ เพราะว่าผัวรักผัวหลงนะคะ ผัวรักหลงมากนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ คิดถึงนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวป้าไปช้อปปิ้งต่อนะ กินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย